สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เนาะก็มาเปิดคลิปแบบชุดนิสิตเออก็รู้สึกแบบรู้สึกโตเป็นสาวขึ้นนิดนึงนะคะทุกคนวันนี้นะคือดาวไม่ได้จะไปเรียนนะคะแต่ว่าดาวจะแวะเข้าไปทำธุระที่มหาลัยต่างๆนะคะจะมา vlog เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูบรรยากาศในมอกันนะคะตอนนี้มอบูหรือว่าบางแสนอะไรเงี้ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าเหมือนช่วงนี้นะคะทุกคนเขาก็จะให้แค่แบบพี่ปีสองปีสามปีสี่อะไรเงี้ยที่เข้ามอได้นะแต่ก็วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแบบจะมีคณะไหนที่แบบเขาไปเรียนกันบ้างนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้นะจะทำอะไรบ้างแล้วก็จะเป็นยังไงนะคะตามไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะดาวก็ถึงบางแสนแล้วนะทุกคนอยู่ตรงซอยสดใสนะคะเดี๋ยวดาวเนี่ยจะแวะมาทานข้าวก่อนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะเดี๋ยวค่อยเข้ามอนะคะวันนี้เราจะไปเอาบัตรนิสิตกันปีหนึ่งก็คือจะจบปีแล้วค่ะทุกคนยังไม่ได้ทำบัตรนิสิตเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะกินอะไรนะ เนี่ยทำราดหน้าอร่อยนะคะทุกคนก็คือราดหน้าถ้วยหนึ่งยี่สิบบาทเองอะคือแบบถูกมากนะคะดาวจ่ายไปก็แบบสามสิบห้าบาทรวมโค้กคุ้มคือถามว่าแบบเออผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ยทุกคนมันก็กินอิ่มนะคะถือว่าผู้ชายหรือคนที่ทานเยอะหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบสองชาม คือรถวิ่งแบบ ค่ะทุกคนไปได้นมสดบราวน์ชูก้ามาแก้วหนึ่งคือจะบอกว่าแบบร้อนมากบางแสนคือเป็นอะไรที่ร้อนนะคะร้อนจริงๆรู้สึกว่ามันจะร้อนกว่าพัทยาทุกคนอืมก็เดี๋ยวดาวนะคะจะแวะไปซื้อกระโปรงพิธีการก่อนนะคะคือวันที่สิบนี้นะคะวันพฤหัสดาวจะเป็น เอ็ม ซี นะคะในงานปัจฉิมนิเทศของพี่ที่เขาจบไปแล้วเนาะทรง A พอดีเข่าอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนมาใช้เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะว่าเออราคาอะไรเงี้ยเผื่อใครที่ยังแบบไม่ได้ซื้อชุดนักศึกษานะคะก็ตามไปดูด้วยกันเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้ามอทีเดียวเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะถ้าอยากดู vlog วันที่ดาวไปเป็นพิธีกรนะก็บอกกันได้นะคะจะได้มาทำให้ดูนะคะเพราะว่าแบบเป็นพิธีกร all days เลยค่ะทุกคนขับรถก่อนนะคะ แถวนี้นะคะทุกคนเขาก็จะเรียกกันว่าซอยลีลานะซึ่งรถใหญ่เข้าไม่ได้ <laughs> คือดาวนะคะก็เลยจอดรถไว้ตรงข้างหลังตรงหน้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามานิดนึง แต่ทุกคนก็คือแบบเป็นประตูมอบูแล้วนะก็คือใครเอามอไซค์มาก็เข้าได้เลยนี่นะคะร้านที่เราจะมากันวันนี้
ที่ร้านนะคะก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคนแต่ก็แบบมีของครบเลยนะชุดบัณฑิตชุดรับปริญญากระโปรงทรง เอ ทรงพีจีบทวิตนะคะหรือว่าแม้แต่แบบเสื้อนักศึกษาอะไรเงี้ยก็มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะทั้งแบบชายหญิงเข็มขัดรองเท้าคัชชูอะไรอย่างงี้ลองมาเลือกดูกันได้เลยค่ะนี่เลยราคาก็แบบไม่ได้แรงมากนะคะทุกคนแล้วก็มีหลายไซส์ด้วยนี่ดาวก็ลองเป็นกระโปรงทรง เอ ยาวยี่สิบสี่นะคะทุกคนดาวสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็พอดีเข่าเป๊ะเลยนะคะสแกนคนละครึ่งได้ด้วย
นะคะทุกคนก็ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะอันนี้ดาวซื้อเป็นทรง เอ ผ่าหลังนะคะยาวยี่สิบสี่เนาะก็จะพอดีเข่าเลยนะทุกคน เหนื่อย ก็ที่เสียไปนะคะราคาสองร้อยสี่สิบบาทนะทุกคนก็ไม่แพงมากนะคะใช้คนละครึ่งก็คุ้มเลย ถึงมอแล้วนะคะทุกคนนี่บรรยากาศ แบบมันก็เงียบ ยังมีรถแบบขับไปมาอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนถามว่าแบบเออถ้าเอารถใหญ่มาเรียนสะดวกไหมมันก็สะดวกแล้วก็ไม่ร้อนนะคะดูจากแดด แดดร้อนมากทางเดินเขาก็มีร่มอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบที่รอรถบัสนะคะทุกคน วันนี้คือต้องมาเอาบัตรที่ธนาคารกรุงไทยนะคะเข้ามาวงเวียนแรกนะคะทุกคนตรงเข้ามาแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยธนาคาร
พอเข้ามานะคะทุกคนก็ติดต่อพี่เขาเลยนะคะเขาก็จะมีบัตรเตรียมไว้ให้เราอยู่แล้วเนาะแค่แบบเหมือนมายืนยันตัวตนต่างๆนะคะนี่ได้มาแล้วคือจะบอกปิดหน้าไว้ก่อนนะคะหน้าแบบไม่ไหวแล้วเวลาถ่ายรูปติดบัตรทีไรคือแบบหน้าเรียมากเลยค่ะ
นี่ได้บัตรนิสิตมาแล้วนะคะจะบอกว่าแบบน่าเรียมากเลยอ่ะทุกคน <laughs> ก็นะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะนี้มอก็แบบเงียบๆคือไม่แน่ใจว่ามีคณะไหนบ้างที่เขาให้มาเรียนที่มอนะคะกลับแล้วนะคะขับรถกลับแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่วันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแวะห้างนะคะทุกคนซื้อขนมขนมก่อน ร้อนมากก็คือนะคะถ้าเกิดว่าใครนะทุกคนยังไม่ได้เอาบัตรนิสิตเนี่ยนะคะก็คือจะบอกว่ามันง่ายมากทุกคนแป๊บเดียวนะคะอาจจะประมาณแบบเออครึ่งชั่วโมงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือบัตรนิสิตนะคะทุกคนเราเดินเข้ามาในธนาคารใช่ไหมคะแล้วก็มองไปทางด้านซ้ายมือเลยก็จะมีแบบเคาน์เตอร์จิ๋วๆอยู่นะคะก็บอกพี่ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนว่าหนูมาเอาบัตรนิสิตนะคะแล้วก็คือตรงไอแพ็คแพ็คที่ดาวถ่ายเอาไว้ที่มันตั้งเป็นแถวแถวแถวอะนั่นแหละทุกคนมันคือบัตรนิสิตที่เขาทำไว้ให้เราแล้วนะคะแค่ มาแล้วก็มาเหมือนแบบยืนยันตัวตนอะไรนิดหน่อยๆนะคะทุกคนบัตรนิสิตอันนี้เป็นบัตร เอ ที เอ็ม ได้ด้วยจะไม่มีเล่มนะก็คือจะลิงก์กับแอปของธนาคารกรุงไทยหรือว่าแอปกรุงไทยเน็กนะคะพอเรากรอกข้อมูลหรือว่ายืนยันตัวตนเสร็จแล้วใช่ไหมก็นั่งรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปคุยกับพี่ที่เขาอยู่เคาน์เตอร์นะคะเขาก็จะยืนยันตัวตนบัตร blah blah ให้นะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมมาอย่างเดียวเลยในการมาบัตรนิสิตนะคะทุกคนก็คือบัตรประชาชนนั่นเองนะคะแค่นั้นเลยก็คือจะบอกว่าง่ายมากแล้วก็ไม่ได้รอนานนะเขาจะมีข้อมูลที่เขาให้เราอัพไว้ในของเว็บมหาลัยแล้วนะคะรูปก็ที่ใช้อันเดียวกันกับในเว็บมหาลัยเลยนะคะก็จะบอกว่าหน้าแบบ รับไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวดาวนะคะจะไปห้างต่อนะคะทุกคนซื้อขนมนู่นนี่นั่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนดาวก็อยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชานะคะก็แวะมาซื้อของกินต่างๆด้วยเนาะ นี่นะคะ หมดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนสี่อัน
มาต่อกันที่บิวเทียมนะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยก็คือเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกก็คือจะบอกว่าของเขาแบบลดเยอะมากแล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยเยอะไปหมดนะคะทุกคนก็ใครมีตังค์นะคะพันหมดพันหมื่นหมดหมื่นจ้า
นี่ทุกคนเรามาเจอร้านนี้นะคะมันเป็นร้านโยเกิร์ตกดเองทุกคนเราบุฟเฟ่บุฟเฟ่ท็อปปิ้งด้วยคือแบบมันเลิศนะ นี่ทุกคนคือเราก็แบบใส่แค่ไหนก็ได้นะคะ นี่ มีหลายรสมาก เออฉันรู้สึก Amazing อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ชั่งน้ำหนักเขาก็จะคิดออนแล้วแบบสิบห้าบาทนี่นะคะทุกคนดาวก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็คือแบบขับรถมันกันเลยทีค่ะก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะรอติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ